จะมาเล่นเกม Terraria กันนะครับ ไปกันเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ NPC มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วที่ผมมาสร้างบ้านนะครับ บ้านเราก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ สร้างต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไปประจนภัยที่นรกกันดีกว่านะครับ เผื่อมีอะไรดีๆมาใหม่เนาะ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับพอดีไอนิดหน่อย <coughs> เสมหะนะครับ อ้าวต่างตันเฉย โอ้ย เดินต่อแป๊บ นี่ไงครับทางนี้ นี่ ถ้าสังเกตนะครับทำไมเราล่วงแล้วเราไม่เจ็บนะ เพราะเราใส่ เทอร์โบอยู่นะไม่ใช่ jetpack นะครับ เราก็เลยเวลาล่วงเราไม่เจ็บอะไรเลยนะครับ ต่างจากเมื่อก่อนมากครับ ที่ว่าล่วงนิดเดียวก็เอื้อเจ็บแล้ว ตอนที่ยังไม่มีปีกนะ โอ้ย เราก็มาถึงแล้ว เพื่อได้ไม่ได้ ภารกิจในวันนี้ของผมที่ผมคิดนะครับ คือหากล่องแล้วก็เปิด นะฮะ แต่ตอนนี้ผมมีกุญแจกล่องอยู่แค่ดอกเดียวนะครับ พอดีว่ามันไม่สามารถรวมดอก ไม่สามารถรวมกันได้นะเอ้ยกุญแจหลายๆดอกมารวมกันได้นะครับ ผมก็เลยแบบ ผมว่านะ แบบที่มันแบบ เหลือน้อยอะครับ ผมก็เลยได้ออกมาแค่นี้อะไรอะ เฮ้ยอะไร โอ้นี่ฮะ ดูไปดูของนี่แล้วกัน หมดเอาเครื่องสกินนี่ ใช้ได้อยู่นะครับยา มันจะเป็นยาที่แบบว่าทำให้ เราสามารถทนไฟได้ กุญแจเราก็หมดแล้วนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย สรุปมันไม่ต้องใช้กุญแจเหรอ หรือว่ากุญแจดอกเดียวใช้ได้ตลอดเวลา เฮ้ย อย่างนี้ก็เจ๋งครับ โอ้เจ๋งเลยเจ๋ง นี่กล่องครับนี่กล่อง เฮ้ย อะไรอะ มาก่อนแล้วกัน นี่ เครื่องของมาก่อนแล้วกันของนี้ไม่ต้องการ ไม่มีอะไรจะทิ้งแล้วอะ มาดูกันนะครับว่าใช้อะไรได้บ้าง ว้าวเจ๋งนะครับ เหมือนอันเดียวอันของผมอันนู้นนะครับ ที่ว่าแบบ เป็นน้ำแข็งอะครับ โหนี่ กล่องอีกแล้ว อันนี้ดอกเฮ้ยอันนี้อะไรเกี่ย เจอยาอะไรไม่อยู่นะครับผมเนี่ย ทิ้งอะไรเดียว ไม่มีอะไรจะทิ้งแล้วอ่ะ เอาเป็น อะไร คิดหนักเลยครับ อีเนมไมแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับว่ายานี้ทำอะไรนะ แทนอะไรดีอ๋อนี่ไง กระสุนปืนใช้อะไรล่ะ พอดีว่าผมไม่ใช้คนติดปืนโอ้ยเต็มเต็มเลยอะ ถ้าผมตายก็ตายเลยนะผมขี้เกียจแบบ อันนั้นนะ คราวนี้จะตายแน่นอน แล้วเพื่อเป็นการประหยัดเงินนะครับวาร์ปกลับบ้านเถอะไปตายที่บ้านดีกว่าเยอะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ตาย จับกันจุบเลย เอ้ย นะครับ มาต่อกันเลย ของก็เยอะนะ มีไม้ไหมเนี่ยเปิดดูแป๊บถ้ามีไม้นะผมจะคราฟกล่องใหม่เลย ที่ว่างเหลือเก็บไปสักนิดก่อนแล้วกันไม่ใช่กล่อง น่าจะถูกแล้วนะครับกล่องนี้ ธนูช่วงนี้ผมก็ไม่ใช้แล้วก็เก็บไปดีกว่า อ๋อนี่ไงครับที่ผมเลือกอยู่เมื่อกี้ว่าผมจะไม่เอาอะไรไม่เอาไอ้นี่ด้วย เก็บ อันนี้ก็เก็บ ผมค่อยเก็บเองดีกว่านะครับของอ่ะตอนนี้เรามาหาอะไรทำกันก่อนดีกว่า ขอรีเจนเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอรีเจนเลือดเสร็จผมจะตัดกลับมานะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ยังไม่จบคลิปเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะจะรอแล้วครับดื่มยาเลย ไปแล้ว ขี้เกียจรอนะ แล้วมันนานด้วยโอ้โหผีเสื้อตัวนี้โคตรเนียนนะครับ หัวใจขึ้นแล้วเป็นสีแดงอีกไอ้ตัวนี้โอ้โหมันก็คลายนะ พิกเซลเอ้ยพิกเซล หรือพิกเซลก็ไม่รู้นะอ่านไม่ค่อยดี อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกัน อันนี้สามารถเอาไปทำปีกได้นะครับแต่ผมไม่เอา โอ้เป้าหมายของผมในตอนนี้คือนะทำชุดเกราะชุดเกราะอะไรนะ ชุดเกราะ ด้วงครับ ผมว่าผมจะไปขอ กุญแจฮะกุญแจ อะไรนะวัดโกเลมนะครับมาจากเพื่อนนะ แล้วก็เราจะไปฆ่าโกเลมกันนะครับ อะไรสมาดอเบลไลยูทูเซตเทิลดาวไม่รู้เหมือนกันนะครับมันขึ้นตลอดเวลาเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าภาคนี้มีบอสกระต่ายแล้วยังนะ ถ้ามีแล้วนะผมจะแบบ ล่ามันเลยนะครับ ผมอยากได้ NPC ที่แบบว่า ให้สีเราอะครับแล้วผมจะเอามาทำ เป็นชุดสีเลยชุดเนี้ยสีอะ ไอชุดเนี่ยนี่สี งั้นเราสร้างบ้านดีกว่านะแต่ผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับมา มีด่านเยอะนะไม่เป็นไรครับเรื่องไม้เนี่ย pickaxe มา ก็จุ อ๋อนะ อ๋อถ้าใครยังไม่รู้วิธีครับ pickaxe อันนี้นะ เดี๋ยว รู้ว่าจะสอนนี้ไหมนะ นี่ผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับวิธีครับเนี่ย มันต้องใช้ Soul of สามอันนะครับ แต่ที่รู้ๆมี Soul of Light กับ Soul of Night ที่แน่นอนนะ แล้วก็ยังอีกอันหนึ่งอะไม่รู้ Soul of อะไรนะครับมันรู้สึกว่าจะเป็นอันสีเขียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะฮะโอ้โหไม้มา เราต้องการไม้ นะ ทรัพยากรไม้ยังไม่ต้องห่วงเลยนะ วันนี้ผมว่าภารกิจของผมคือจะ ฆ่าบอสเหล็กให้ได้ทุกตัวแล้วนะครับ เพราะแบบ ถ้าเราไม่ฆ่าบอสเหล็กให้ได้ทุกตัวนะเราอาจจะ ไม่ได้ฆ่าแพนโทล่าอะไรแบบนี้แล้วเราของเราก็จะอ่อนด้อยตลอดกาลประมาณนั้นนะ ผมไม่เข้าใจนะครับภาคแรกเนี่ยเขาเอาไอในโทรศัพท์เนี่ยเขาเอาไกด์มาเพื่ออะไร ทั้งที่มันสอนอะไรเราไม่ ยกเว้นพูดบน นะ แต่ไม่แน่นะครับมันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเราอ่านไม่ออกกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นคำสอนอะไรประมาณนั้นก็ได้นะ นะครับ โอ้โหนี่ครับ ของขวัญของแจ๋วของเจ๋งเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะตัดให้หมดต้นเลยคุณเชื่อไหม เชื่อผมเลย นะ เชื่อผม ผมตัดหมดต้นแน่นอน ยกเว้นไอ้พวกกิ่งเนี่ยครับ บางทีผมอาจจะไม่เห็นนะ แต่กิ่งนี้ผมขอ ตัดก็ยังแน่เลยทั้งลำต้น ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า หมดเปล่า
อ๋อ มันแบบ ตัดได้นะ รู้ป่ะครับตัดกิ่ง
แล้วแบบเราต้องขุด ใบไม้อะไรอีก แต่ผมจะพยายามขุดให้หมดแล้วกัน อุ้ยอุ้ย โอ้ หาสลิงสักทีนะครับ จะได้ แบบสบายๆหน่อย part หน้าเดี๋ยวมาหาสลิงกันดีกว่านะครับ อ๋อนะฮะ ถ้าสมมติว่าใครอยากรู้นะว่าผมหายไปไหนนานนะ ก็ตามที่ part ไหนแล้วไม่รู้นี่แหละครับ ผมบอกไว้นะ ประเทศผมเสียนะ ผมก็เลยต้องไปเฝ้าหลุมศพนะครับ 7 วัน 7 คืนคืนนี้ เอ้ย ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถ cast เกมได้เต็มที่แล้วนะ วันนี้เป็นวัน อังคารนะ ก็ ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะวันนี้ แบบปวดหัวนะครับ แต่แบบมันปวดหัวแบบผมต้องตื่นพรุ่งนี้เช้าอะครับเข้าใจไหมแล้วเมื่อเช้าผมปวดหัวมากครับมันจะนี่อะครับ แต่ว่าที่แบบว่า ก็แบบแม่แบบถามว่าไปโรงเรียนไหม ผมก็บอกว่า ขอหยุดสักวันแล้วกันนะวันนี้แบบปวดหัวมากครับ แต่พออยู่มาสักพักนะผมกินยาอะไรเสร็จก็หาย แบบนอนไปสักพักอะครับแล้วก็หายนะ ตื่นตั้งแต่ตี 5:30ทุกวันนะครับ ตื่นจะไปโรงเรียนนะ
นะฮะ มาต่อกันเลย โอ้บูมาแรง
โอ้อันนี้ก็รู้สึกใส่ได้ใช่ไหมใส่แล้วใช่ไหม อ๋ออันนี้บวก1 defense แล้วอันนี้อะไรอ่ะ mana 20หรอไม่อะผมไม่ค่อย ไอ้นั่นเรื่อง mana เท่าไหร่นะ mana ผมแบบไม่ค่อยเล่น สายเวทมั้ง วิ่งเลย โอ้ได้ประตูฟรีเออใช่ครับ ขุดไปด้วยดีกว่า คุ้มค่าคุ้มค่า ไปฮะกลับบ้านกันเถอะ ด่านผมก็ด่านแรก โอ้โห ไม่มาเลยฮะ
อืม
เยอะมากเยอะมาก
ไปถึงไหนแบบว่าเล่นกันไปหน่อย
แล้วพลังโจมตีหมด พลังโจมตีนี่แบบผิดหวังมากนะครับ โอ้โห เราคิดว่ามันโหดนะเนี่ยพลังโจมตีนี่แบบ ผิดหวังหนัก เก็บไปเลยพลังโจมตีผิดหวังมากเลยอ่ะ โอ้ครับมา สัก30กล่องเลย ยังไงเหล็กเราก็เยอะอยู่แล้ว และยังไงเหล็กผมก็ไม่มีวันหมดเชื่อผมอะ เชื่อผมไหมล่ะ
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าผมมีอะไรเหล็กน้อย
ได้เวลาเก็บของแล้ว นะเอ้ยจะมีไม้ เป็นโอ๊กนี่เก็บไป ยา ไม่น่าไม่จำเป็นผมจะไม่เอา หัวใจสีทองโอ้เพิ่มหัวใจแค่20
อืม
มานะครับ มาไปวางประตูกันก่อนเลย ผมจำได้นี่ไง เรายังไม่ได้วางประตูนะครับ ประตูนี้แบบสองประตูนี้จะแปลกหน้าแปลกตาอีกแล้ว รู้สึกว่าแปลกหน้าแปลกตาอีกนะครับจำไม่ได้แล้วว่าประตูไหนบ้าง เอาไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เมื่อแต่กี้ผมเพิ่งปล่อยNPC มาตัวหนึ่งเนี่ยครับปีศาจเนี่ยฮะ เห็นมันถูกมัดก็เลยปล่อยออกมานะ มันจะมาเกิดที่บ้านผมไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เอ้ย นี่ก็เวลาประมาณ นาฬิกานะครับ โอเคถ้างั้นก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับ